PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับคนค้นคน สิบสอง คนค้นโลกนะครับซีรีส์พิเศษที่จัดทำขึ้นมาในวาระที่รายการคนค้นคนครบรอบ สิบ ปีนะครับเราเดินทางมาถึงซีรีส์ที่ แปด นะครับกับนักเดินทางที่มีชื่อว่าพี่อ้วนรอนแรมทางนะครับนักสารคดีรุ่นใหญ่นะครับที่เดินทางไปบนเส้นทางสายอารยธรรมในประเทศที่คนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคยมากนักนะครับนั่นก็คือประเทศคาซัคสถานและก็ประเทศคีร์กิสถานนะครับเราได้ชมกันมาติดต่อหลายสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็จะสิ้นสุดการเดินทางใน สอง ประเทศนี้นะครับหลังจากนั้นก็เดินทางกันต่อนะครับกับซีรีส์ที่ เก้า นะครับซึ่งซีรีส์ที่ เก้า นี้นักเดินทางจะเป็นนักเดินทางท่านไหนก็ต้องติดตามกันนะครับรวมไปถึงหมุดหมายปลายทางคือประเทศอะไรก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับใน สิบสอง คนค้นโลกวันนี้ครับ
ฉันก้าวออกไปค้นหา มองฟ้าในมุมที่ต่างไป